สวัสดีเพื่อนๆที่มีใจรักในตู้ทะเลทุกท่านครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นข้อมูลของปลาที่มีหน้าตาแปลกกว่าปลาตัวอื่นๆแต่ปลาตัวนี้ก็จัดเป็นปลาอีกตัวที่มีนิสัยค่อนข้างที่จะน่ารัก อาจจะด้วยเพราะลักษณะของการว่ายน้ำที่ดูมุ้งมิ้ง หรือสายตาที่ดูเว้าวอนก็ตาม จึงไม่น่าแปลกเลยครับ ที่เจ้านี่จะเป็นปลาอีกตัวที่ได้รับความนิยม และความสนใจจากเพื่อนๆที่เริ่มเลี้ยงปลาทะเลไม่น้อย ซึ่งในคลิปนี้ก็จะเป็นข้อมูลของปักเป้าเขาครับ ปักเป้าเขามีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่าแลคโตเลียคอนูตาจัดอยู่ในวงปลาปักเป้ากล่อง พบได้มากในบริเวณมหาสมุทรอินโดแปซิฟิก ลักษณะภายนอกลำตัวจะมีรูปทรงคล้ายกับกล่องทรงสี่เหลี่ยม พื้นลำตัวจะมีสีเหลืองไปจนถึงสีแทน จะมีจุดสีฟ้าอ่อนๆตลอดทั้งลำตัว ดวงตาดำกลมโต และที่ถือได้ว่าเป็นลักษณะเฉพาะ ลักษณะเด่นของปลาชนิดนี้เลยก็คือ มันจะมีเขาแหลมๆที่ยื่นออกมาเหนือดวงตาทั้งสองข้างหนึ่งคู่ และบริเวณใต้หางอีกหนึ่งคู่ ในธรรมชาตินั้น ปลาวัยเด็กมักจะอาศัยอยู่รวมกันเป็นฝูงบริเวณปากแม่น้ำหรือในบริเวณน้ำก่อย แต่ในปลาวัยโตเต็มที่ก็มักจะอาศัยอยู่ในแนวปะการัง ซึ่งมักจะอาศัยอยู่ตัวเดียว หรืออาจอยู่เป็นคู่ และมีอาณาเขตเป็นของตัวเอง การจำลองสภาพแวดล้อมในตู้ทะเล ให้เหมาะสมที่จะเลี้ยงปลาชนิดนี้ ตู้ของเพื่อนๆ ก็จำเป็นจะต้องมีหินเป็นในตู้ที่จัดให้มันเป็นซอกเป็นโพรงมากสักหน่อย ตู้ก็ควรจะต้องมีขนาดใหญ่ มีน้ำที่สะอาด และที่สำคัญ ระบบกำจัดของเสียก็ค่อนข้างจะเป็นอะไรที่จำเป็น จึงทำให้ skimmer เป็นสิ่งที่ขาดไปซะไม่ได้ถ้าจะเลี้ยงปลาชนิดนี้ ส่วนเรื่องของอุปนิสัยใจคอ เจ้านี่ก็ถือว่าเป็นปลาอีกตัวที่ค่อนข้างจะรักสงบพอสมควร แต่ถ้าเป็นกับปลาในพวกเดียวกันเองแล้วก็อาจจะมีเหตุการณ์ที่ปลาชนิดนี้จะไล่กันบ้างครับ แต่ถ้าเป็นกับสัตว์ชนิดอื่นๆ เช่นกุ้ง หอย ปู หรือปลาขนาดเล็ก เจ้าพวกนี้ก็อาจจะตกเป็นอาหารของมันได้ครับ ห้ามนำมาเลี้ยงรวมกันเป็นอันขาด ส่วนเรื่องของอาหารการกิน ในธรรมชาติ เจ้านี่มักจะกินสัตว์ทะเลขนาดเล็ก พวกกุ้ง หอย ปู หนอน รวมไปถึงตะไคร่ สาหร่าย หรือเศษอาหารที่ลอยไปมากับกระแสน้ำ ในระบบปิด เรื่องกินจึงแทบจะไม่ใช่ปัญหาหลักๆสำหรับการเลี้ยงปลาชนิดนี้ครับ เพราะมันแทบจะกินได้ทุกอย่าง แต่ในช่วงแรกที่เพื่อนๆเอามันมาลงตู้ หากมันไม่ยอมกินอาหารเม็ดหรืออาหารสำเร็จรูป เพื่อนๆก็อาจจะลองให้อาหารที่เป็นอาหารสด หรืออาหารแช่แข็งไปก่อนก็ได้ครับ และค่อยๆผสมกับอาหารเม็ดเพื่อให้มันสร้างความคุ้นเคย แต่ไม่ว่ามันจะกินอาหารประเภทไหน สิ่งที่เพื่อนๆควรจะต้องคอยเสริมให้กับพวกมันเลยก็คือ อาหารที่มีแคลเซียมในปริมาณสูงๆ อย่างเช่นกุ้งทั้งเปลือก ก็จะช่วยให้มันได้รับสารอาหารครบถ้วนครับ ในส่วนเรื่องของข้อควรระวัง ก็เป็นเรื่องที่สำคัญ และต้องให้ความใส่ใจมากๆเลยล่ะครับ นั่นก็คือเรื่องของอารมณ์และความเครียดของปลาชนิดนี้ ซึ่งปลาชนิดนี้จะมีต่อมพิษอยู่ที่บริเวณผิวหนังของมัน และหากว่าเมื่อไหร่ก็ตาม ที่มันเกิดอาการเครียดหรือตกใจอย่างรุนแรงแล้วล่ะก็ มันก็จะปล่อยสารพิษออกมาในน้ำ ซึ่งสารพิษนี้ค่อนข้างที่จะมีความรุนแรง จนสามารถฆ่าชีวิตของปลาตัวอื่นที่อยู่ในตู้ได้เลย ซึ่งความยากในการควบคุมความเครียดของปลาชนิดนี้นั้น ก็ทำให้เจ้านี่ถูกจัดอันดับความยากในการเลี้ยง อยู่ในระดับที่ต้องบอกว่ายากมาก แต่หากจัดการกับเรื่องของอารมณ์และความเครียดของมันได้ ความยากของปลาชนิดนี้ก็อาจจะลดลงมาอยู่ที่ระดับปานกลางเท่านั้นครับ ซึ่งทริคง่ายๆ ที่อาจจะพอช่วยลดปัญหาความเครียดได้ก็คือ ให้เพื่อนๆลงปลาชนิดนี้เป็นลำดับแรกของตู้ ก็จะช่วยลดปัญหาตรงนี้ได้มากเลยครับ พอเมื่อลงเจ้านี่เป็นลำดับแรก ก็จะไม่มีปลาตัวอื่นมาคอยกวน โอกาสที่มันจะเครียดก็จะน้อยลง หรือต่อให้มันเครียดพิษของมันก็จะไม่ไปโดนปลาตัวอื่นๆครับ และเมื่อมันเริ่มชินกับตู้ หรือเริ่มชินกับผู้เลี้ยงแล้ว เพื่อนๆจึงค่อยๆทยอยลงปลาอื่นต่อไป ก็จะเป็นวิธีที่ดีที่สุดครับ และสำหรับข้อมูลโดยสรุปก็ตามนี้เลยครับ เอาละครับ ก็จบกันไปกับข้อมูลของปลาที่มีเพื่อนๆแนะนำกันเข้ามา หวังว่าข้อมูลของปลาที่มีหน้าตาน่ารักน่าเลี้ยงตัวนี้ จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่กำลังสนใจ หรือมองหาปลาที่มีลักษณะแปลกๆ ได้ไม่มากก็น้อยแล้วนะครับ และถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปของเรามีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์คลิป เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระความรู้ใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับสำหรับในวันนี้ สวัสดีครับ